วันนี้นะคะจะมาบอกเคล็ดที่ไม่ลับนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ที่อยากจะมีหน้าเด็กเหมือนคุณเจนนี่เทียนนะคะแอนเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ อยากที่จะมีหน้าเด็กนะคะ เหมือนคุณ JT นะคะไปตลอดกาลเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเลข ตัวหน้าเนี่ยจะเข้าเลข4ละ แต่ก็ยังอยากจะหน้าเด็กเหมือนคุณเพื่อนนะคะ นี่เลยเคล็ดที่ไม่ลับนะคะ ก็คือตัว Golden Ginseng Cream ตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นน้องใหม่ล่าสุดของเซวานะคะ ตัวนี้นะคะเขามีจุดเด่นนะคะ คือแน่นอนละใช้แล้วหน้าเด็กเหมือนคุณเจนนี่ แล้วก็เขาสามารถที่จะเติมออกซิเจนให้กับผิวนะคะ เนื้อครีมข้างในเป็นแบบนี้ สิ่งแรกที่รู้สึกเลยนะเวลาเปิดกระปุกกับเป็นจุดเด่นของเซวาเลยนั่นก็คือเรื่องของกลิ่นโสมนะคะ กลิ่นโสมจะชัดมากๆ ตัวนี้นะคะ เนื้อครีมก็เป็นแบบนี้ทุกคน นี่สามารถจะใช้เป็น day cream หรือว่า night cream ก็ได้นะคะ เกลี่ยเข้าไปแบบนี้นะคะ เป็นการเติมออกซิเจนให้กับผิวนี่ใครนะคะ ที่ชอบแบบว่าหน้าฉ่ำวาว glow เหมือนสาวเกาหลีนี่เห็นเลยเห็นไหมพอทาปุ๊บก็จะแบบว่าฉ่ำวาวทันที สิ่งแรกที่รู้สึกก็คือนี่แหละเรื่องของความชุ่มชื้นทาเข้าไปแล้วเนี่ยมันชุ่มชื้นทันทีนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ เนื้อมันเนียนมากอะตัวครีมตัวนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยสามารถที่จะแบบแต่งหน้าแล้วไปต่อได้เลย แบบนี้นะคะ เขามีฟิล์มนะคะที่ป้องกันพวกแบบว่ามลภาวะต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเกิดสิวเนี่ยมันก็จะแบบทำให้เกิดยากขึ้นนะคะ พวกริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันก็สามารถช่วยได้ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็หน้าที่แบบฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีนะคะ นี่ใครอยากหน้าเด็ก ตัวนี้เลยค่ะ